สวัสดีจ้าพี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้า เราตามไปให้กำลังใจซ้อแอนคนสวยกันจ้า เพิ่นวิ่งงานเมื่อคืนนี้สามงานรวดเลยพี่น้อง ไปเป็นกำลังใจให้ซ้อกันจ้า
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้แอนก็อยู่ที่งานอีสานตลาดแตกแซบซิ่งอีสานตลาดแตกนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นคิวของจังหวัดอุดรธานีนะคะ จัดอยู่ที่อำเภอศรีธาตุนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆอย่าลืมมาให้กำลังใจนะคะ ศิลปินเยอะแยะมากมาย คุณเบิ้ลปทุมราช น้องธัญญาสยาม พี่ลูลูลาล่านะคะ แล้วก็รวมไปถึงแอนอรดีด้วยก็คือวันนี้มาคนเดียว พร้อมกับอรดีแบนด์นะคะ หนูก็ หนูก็คิดว่าหนูขอบคุณชีวิตขอบคุณร่างกายตัวเองที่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 ยังไหวอยู่แล้วก็ อืม ก็เหมือนอย่างที่เราพูดเราแบบ เราพยายามต่อสู้แล้วก็ทำทุกวันมาเพื่อที่ที่จะมีวันนี้ พอมันมีวันนี้เราก็จะมาบ่นไม่ได้ อืม จะมาบ่นไม่ได้ เราต้องเราต้องตั้งใจแล้วก็อ่าเต็มที่กับมันนะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ แอนคิดว่ามันไม่ได้หนักเหมือนแต่ก่อนเลย แต่ก่อนแอนเป็นหมอลำแอนหนักกว่านี้ แอนผ่านอะไรมาหมดแล้ว แล้วก็เลยแบบ ก็เลยค่อนข้างที่จะรู้ว่างานตรงนี้มันสบายกว่า แต่มันก็จะลำบากหน่อย มัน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 ไม่ใช่สบายกว่าหรอกหนูว่ามันคนละแบบกัน รองเท้าอืมขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงค่ะพี่จารุวรรณก็เลยบ่นไม่ได้นะคะ มันแล้วมันก็ดีดีดีแล้ว ก็มันก็ เอ่อ ต้องสู้ค่ะ แต่เวลาหนูหนูหายเหนื่อยก็คือหนูเห็นทุกคน เห็นทุกคนมาดูตั้งใจมาดูมาสนับสนุนกันนะคะ ก็จะหายเหนื่อย จะหายเหนื่อยมากๆ ก็คือวันที่หนึ่งและสองตุลาคมนี้ ถ้าเกิดทุกคนมาให้กำลังใจ หนูมันหนูหนูหนูจะบอกอย่างหนึ่งคือหนูหนูรับฟังนะคะ รับฟังแล้วก็ขอบคุณมาก ๆที่หลาย ๆ คนแบบบางทีก็ก็ก็ช่วยติชมหรืออะไรกันเข้ามาในเรื่องของอ่าชุดในเรื่องของการแสดงหรือว่าใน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 เรื่องของอ่าการการการใช้ชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่า ใส่ยังไงให้คนจดจำใส่ยังไงให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยอ่ะเหมือนเหมือนกับทุกคนแค่ทุกคนดูในไลฟ์ทุกคนยังรู้สึกว่าชอบอุ้ยสวยจังอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าทุกคนได้มาเจอจริง ๆ มันจะคุ้มมากกับการที่ทุกคนได้มาเจอเรา เพราะฉะนั้นการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของชุดหนูเต็มที่มากนะคะ แล้วก็ <clears throat> มันคืองาน ในชีวิตจริงมันมันก็ไม่ได้โป๊อะไร มันก็เหมือนเหมือนศิลปินนักร้องหลายๆคนนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมชอบพูดบนเวทีว่าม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 ันคือการหายใจเข้าคือการเก็บแรง คือการเทคนิคเทคนิคของการเก็บแรงเข้า เข้าปอด
ป้ายป้ายป้ายแบบนี้ได้ไหม
อืม มา
เออ
อืมมันเป็นมันเป็นการสร้างเขาเรียกว่าอะไร สร้าง สั่งพลังให้เจ้าของสร้างสร้างความแบบสนุกสนานให้ตัวเองสร้าง สร้างแรงปลุกใจสร้างสร้างการปลุกใจให้กับตัวเอง อืม
ฉันยังปล่อยแพ้ความหวังพังลมลงลอย
เอาเข้ามาดูใครล่ะคะ เนี่ยถ้าถ้าถ้ามันมีคอมเมนต์หนึ่งอ่ะมันจะมีแบบมีแบบนี้เข้ามาเรื่อยๆเลย แจ็คไม่เนียงอยู่ในเพจ น้ำหอมอยู่ใส่คือว่าจะไปแกะมาให้
เศร้าแล้ว
ฮะ
ก็อยู่ในรถอะ ควร
ไม่ใช่มันอยู่มันมันอยู่ที่ไหนอีกกล่อง
มันอยู่ที่บ้านไง
บ้านหรือว่าอยู่ในไอ้นี่บ้านหรือว่าอยู่บ้านใหม่
บ้านบ้านบ้านที่เราอยู่เนี่ยแหละบ้านที่พวกหนูที่อยู่เมื่อเช้าเนี้ย
พี่บอยก็งดเล่น อ๋อ
มาได้ใส่อีกอะ ตกรถบอกวังหนึ่งหัน
ตกรุ่น
โอ้เนาะ
What a horse ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะไลฟ์ให้ดูค่ะสร้างพลังใช่สร้างพลังกับตัวเองหนูไปแล้วนะหนูไปแล้วนะ
ก็เพจเขาก็อะไร
เออไปดูที่เพจเขา คอนเสิร์ต
แต่
แซบซิ่งอีสานตลาดแตก ไปเลยค่ะ